อาจารย์บอกว่าตั้งแต่รุ่นมึงจบไปโรงเรียนเหงาอ่ะ
เป็นระเบียบมาก มีตำรวจ
อืม โอ้ได้เร็วได้เร็ว เดี๋ยวรายงานกลุ่มกูนะ ใส่แต่รูปกับหัวข้ออย่างเดียว
แต่ผมใส่รูปของทุกคนเลย
สิ่งที่ได้ สิ่งที่ได้อะไรก็กรรมการก็ไปดูเดี๋ยวว่าได้อะไรบ้าง
ใส่รูปอะไรก็ได้แต่อย่าใส่รูปคนอื่นก็พอ
นี่ครบทุกคนเลยเนี่ย
เอาจริงๆนะเมื่อคืนไม่มีใครกล้าขายใครอ่ะเฮียตายทุกคน
เห็นแล้วไม่มีใครรอดแล้วไม่มีใครผมรอดผมไม่รอด
เชเชมึงมึงไม่อยู่ตอนทำ เอ็ม โอ ยู อ๋อไม่ มึงโดนแบนนะรอบหน้า ไม่มีใครคุยแล้วบอกแล้ว
ถ้าหลุดถ้าหลุดไปศาลก็โดน
โดนโดนโดน
เรื่องสอบเขา
คุยอันนี้แล้ว ขึ้นแบกขึ้นแบกปุ๊บเลยนะเฮ้ย
มันต้องตรวจนะว่าตั๋วเรามาชั้นสองเนี่ย
ทำ เอ็ม โอ ยู หรือ เอ็ม โอ เอ
นี่ไงกูเลยอยากกินข้าวให้มันเสร็จๆเนี่ยโอ้โห ระดับเฟิร์สข้าวเฟิร์สเฟิร์สข้าวเฟิร์สเฟิร์สคาร์ด
ขอด้านนั้นก็ได้นะเจ้า ก็ได้นะเจ้า
นิวนิว
เราแตกต่างดีกว่าเจ้า สวัสดีครับ สี่นาที เห็นไหม
ของเราถึงเก้าค่ะ ใช่แถวเก้าเลย
จากนี้มา จากนี้ได้
วิววิวฝั่งไหนสวยวะ
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวนะ
ไม่ได้